ป้อมนะคะ วิภาวดีคำจริงดีค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปี อาชีพขายเสื้อผ้าออนไลน์สาวอวบค่ะ
อ่า
ง่ายๆเนี่ยไม่ตอบถูก
เอออ่ะเจอกันได้ยังไงฮะทั้งสองคน
ตอนแรกหนูเจอเขาที่ร้านหมูกระทะค่ะ แต่ตอนนั้นอะเขาไม่ชายตามองหนูเลย
อุ้ย
ก็คือตอนนั้นอะหนูไม่ได้อ้วนแบบนี้นะ หนูตัวเล็กๆเองตอนนั้นอะ
อืม กิโลกิโลเราตัวเล็กๆอ่ะ
ประมาณห้าสิบนิดๆเองค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
รู้
แต่คือมันแบบหนูเพิ่งขึ้นมาสองสามปีหลังที่มาอยู่กับเขานี่แหละค่ะ
ก็นัดกันกินหมูกระทะ
ดูแลดี
ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นอะหนูไม่ได้ติดต่อกับเขาเลยนะ
ดูแลดี
คือหนูไปกินเป็นเป็นลูกค้าแต่เขาเป็นเด็กเสิร์ฟ หนูเรียกขนาดหนูเรียกให้เขาเช็คบิลเขาก็ให้คนอื่นมามารับตังค์กับหนูอะ
ทำไมอ่ะเรารังเกียจเขาเหรอ
คิดว่าเป็นลูกค้าปกติอะค่ะ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แต่ก็คือมันจะมีพนักงานอีกคนหนึ่งที่เขาดูแลด้วย
ว่างอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อพนักงานเขาจะแบ่งกันเป็นล็อกดูแลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาได้ทิปจะได้แบบทิปล็อกนี้ของฉันทิปล็อกนี้ของเธออย่างนี้ถูกไหม
อ๋อ
ใช่
แล้วหลังจากนั้น
แล้วมาเจอกันอีกได้ไง
หนูมาทำงานเอ้ยมาฝึกงาน แล้วหนูก็โพสต์ลงขับกลุ่มทอมดี้ว่าโสดนะ แล้วเขามากดไลค์
อ้าว
อ๋อจังหวะพอดี
ซึ่งคือเห็นแบบแรกคือเฮ้ยรอบนี้ต้องเอาให้ได้ คือแบบ <laughs> คือ
เออ
แล้วเขาแล้วเขายัง
แบบ
เรารู้
มีแฟนอยู่ไหมตอนนั้น
ตอนนั้นเขาถ่ายรูปกับพี่สาว นึกว่ามีแฟนเหมือนกัน แต่หนูก็คิดในใจจะเอาให้ได้ เพราะว่าเขาหล่อขึ้นมาก หล่อขึ้นแบบหล่อขึ้นจากตอนนั้นมากเลยค่ะ
เออ
หนูก็เลยไปไลค์รัวๆให้เขา อยากให้รู้ว่าเราชอบนะ
อืม
เออ
แล้วพอไลค์ปุ๊บเลิกงานเขา
ชอบ inner การเล่าอ่ะเขาเล่าแบบมีความสุขมาก
ถ้าเราเขินเรื่องนี้กี่ปีมาแล้ว สองปี
นี่เข้าปีที่สี่แล้ว
ไปที่สี่อ่า
อืมอืมอืมอ่ะรัวไลท์
เพราะว่าใช่รัวไลค์แล้วเขามา มาแคปรูปมามาบอกว่าไลค์โหดอะไรเบอร์นี้
อืม
ทีนี้เขาก็เลยเลยเหมือนกับว่าโหดเบอร์จุดจุดจุดทีนี้ก็เลยเริ่มคุยกัน
อื
อ่า
นะคะ ก็คือ
ม
อ่า
ยิงสายตรงไปเลยค่ะ วันเดียว
แล้วไปเลี้ยงดูเขายังไงทำไมแบบว่าเขา
เขาขยายมาขนาดนี้
อิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
ก็คือหนูเป็นคนกินเก่งมาก แบบเวลา
แต่เขาไม่อ้วน
ใช่
ใช่
เราก็ดันกิน
แต่เขาไม่อ้วนเลยค่ะ
กินตามเขา
กินอย่างเดียว
หนูอ่ะเน้นแต่ผักนะเขานี่เน้นหมูเลย แต่มันออกหนูหมดเลยค่ะ แต่มันออกหนูหมดเลยค่ะ
เนี่ย เธอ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 
คือแบบหนูงงเหมือนกัน
ตอนนี้สี่ปีแล้วนะ
ค่ะจะเข้าสี่ปีแล้วค่ะ
ที่อยู่ด้วยกันมา จะเข้าสี่ปีแล้วถึงวันนี้มีอะไรจะอยากจะบอกกันบ้างฮะ
ก็อยากจะดูแลอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนแก่จนเฒ่าจนฟันหักไปด้วยกัน
สำหรับหนูนะหนูอยากให้เขาแบบดูแลตัวเองบ้าง แล้วก็ขอให้เขาอยู่กับหนูแบบนี้ไปนานๆนะ
อ
ได้ค่ะ
เอือน่ารักช่องหวานหน่อยฮะ
มเอาโชว์หวานหน่อยหนึ่งสองสาม เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.